วิทยาศาสตร์ป .4 เล่ม 1 เขาเรียนอะไรบ้าง และวันนี้บทที่ 1 เราจะเรียนเรื่องอะไร คลิปนี้มีคำตอบ
You've seen it, growing on your fruit, eating your leftovers.
สวัสดีครับนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับ พบกับครูนะครับ ครูมงคลสอนวิทยาศาสตร์ป .4 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าวิทยาศาสตร์ป .4 เล่มที่1เนี่ยของเทอม1เทอมนี้เรามีเรียนอะไรบ้างนะครับ บทที่1นั่นก็คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับนักเรียนจะเรียนรู้ในเรื่องของ 1. กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ ว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตในแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนะครับ และจะเรียนรู้ในเรื่องลึกเข้าไปอีกในเรื่องของความหลากหลายของสัตว์ ความหลากหลายของพืช นี่ทั้งหมดนี้นะครับนั่นก็คือเป็นบทที่1นะครับเป็นบทหลักๆนั่นก็คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่เราจะเรียนในวิทยาศาสตร์ป .4 เล่มที่ 1 บทที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสงเนาะเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่า สิ่งที่เราสามารถยืนได้หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ไม่สามารถลอยบนในอากาศได้นะครับ หรือว่าลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเพราะผลมาจาก แรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันว่าเพราะเหตุใดนะครับ เราจึงไม่ลอยในอากาศนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่เนาะอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของตัวกลางของแสงนะครับ ว่ามันจะมีทั้งหมด 3 ตัวกลางนะครับนั่นคือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงนะครับ ซึ่ง3อย่างนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกัน ดังนั้นหลักๆนะครับของวิทยาศาสตร์ป .4 เล่มที่1นะครับจะมีเนื้อหาทั้งหมดนะครับนะ2บทนั่นเอง บทที่ 1 ก็คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ส่วนบทที่ 2 ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกและตัวกลางของแสงนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต EP แรกในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับ จากที่เราเรียนไปในป .1 ถึงป .3 แล้วเนอะว่าการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่แค่ 2 อย่าง กลุ่มสัตว์และกลุ่มพืชนะครับ เพิ่มเติมนะครับในชั้นป .4 นี้นะครับ นอกเหนือจากที่เราจะเรียนกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นะครับ แล้วเราจะเรียนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับนี่คืออันนี้ จะดูหน้าตาแบบว่าแปลกประหลาดหน่อยนะครับนะซึ่งเราอาจจะเคยเห็นนะครับแล้วก็อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้เนาะ แต่ครูว่าส่วนใหญ่เราจะเคยเห็นนะครับเนื่องจากว่ามันมักจะเห็นบ่อยๆนะครับในเรื่องของขนมปังหมดอายุนะครับที่เรากินไม่ทันหรือว่าเราซื้อมาเยอะแล้วแล้วกินไม่ทันนะครับนะหรือว่าเราซื้อมาแล้วอ้าวลืมนะครับนะลืมทานนะครับมันก็ทำให้ราขึ้นได้นะครับแต่หารู้ไหมว่าราพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์นะครับและมันก็ไม่ใช่พืชเนาะมากมายกว่านั้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของเห็ด ที่เราบริโภคกันนะครับหรือว่าเราทานกันอันนั้นก็ไม่ใช่พืชนะครับนะแต่มันจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าไอ้3กลุ่มนี้เนี่ยนะครับนะทำไมเหตุใดเนี่ยเราจึงเอาแมวเนี่ยครับนะจัดอยู่แมวแบบนี้นะครับนะจัดอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่าสัตว์ และทำไมเราเอาต้นไม้ทั่วไปนะครับนะที่เราพบเจอนะครับมะพร้าวอย่างนี้ต้นไผ่อย่างนี้ถึงเราเรียกว่าเป็นกลุ่มพืชนะครับแล้วทำไมครูมงคลถึงได้บอกว่า ราขนมปังเนี่ยนะครับแล้วก็เห็ดเนี่ยทำไมถึงอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะครับว่าข้อแตกต่างของมันเนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ยที่เราเอาไปจัดกลุ่มเนี่ยเป็น3กลุ่มเนี่ยมันมีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะครับนะซึ่งนักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะครับตามไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งนักเรียนนะครับสามารถเปิดหนังสือนะครับได้ตามพร้อมๆกันนะครับในหน้าที่3ถึงหน้าที่7นะครับหน้าหลักๆแล้วจริงๆนะครับนะที่เราจะเรียนในวันนี้กันในหน้าที่6และ7นะครับนะให้นักเรียนสามารถดูตามไปได้นะครับนะพอประกอบกับดูคลิปนี้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันจริงๆจังๆกันดีกว่าว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์นะครับถึงยังได้จำแนกนะครับสิ่งมีชีวิตออกเป็นด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มนะครับโดยการจำแนกโดยมีอะไรเป็นเกณฑ์นะครับในการแบ่งกลุ่ม3ชนิดนี้นะครับนะเรามาดูตัวแรกกันดีกว่าเนาะนั่นก็คือกลุ่ม1นะครับนั่นก็คือกลุ่มพืชนะครับกลุ่มพืชเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นนะครับว่าโอ้ยกลุ่มพืชเนี่ยถ้าดูจากคลิปวิดีโอนะครับที่ครูเอามาให้นะครับนะมันจะเป็นกลุ่มที่แบบว่ามีค่อยๆเจริญเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็รู้สึกถ้าเกิดเราดูจากสภาพแล้วเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ดูเนื้อหานะครับว่ามันเป็นลักษณะพิเศษหรือมีเกณฑ์อะไรเป็นตัวแบ่งนะครับ เราก็สามารถบอกได้ว่าอ๋อมันมีการเจริญเติบโตนะครับเรื่อยๆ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 โดยอาศัยนะครับนะแร่ธาตุนะครับจากดินเนาะแล้วก็มีการสร้างอาหารนะครับโดยการ สังเคราะห์ด้วยแสงเนาะมีแสงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้าดูจากคลิปวิดีโอนะครับนะที่พืชที่นำตามคลิปนี้นะครับนะที่เราจัดว่าเป็นกลุ่มพืชนะครับจริงๆแล้วมันมีเกณฑ์นะครับที่ ใช้เป็นแบบว่าตัวหลักๆเลยนะครับที่นักวิทยาศาสตร์ได้ระบุเอาไว้ว่าถ้าเจ้ามีสิ่งเหล่านี้เจ้าจะต้องจัดอยู่ในกลุ่มพืชนะครับนั่นก็คือมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยนะครับนะกลุ่มพืชจะต้องเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่นะครับนะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้นะครับหมายความว่าอะไรพืชจะต้องเดินไม่ได้นะครับนะถ้าเป็นพืชถ้าเจ้าเป็นพืชเจ้าต้องเดินไม่ได้นะครับเจ้าจะต้องมีรากนะครับที่คอยหนึ่งเลยค้ำจุนลำต้นแล้วก็คอยนะครับนะดูดแร่ธาตุที่อยู่ภายในดินนะครับข้อที่2นะครับนั่นก็คือพืชนะครับนะจะต้องสร้างอาหารเองได้นะครับโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับก็คือเอาแสงมาทำการสังเคราะห์นะครับโดยมีเม็ดคลอโรฟิลล์นะครับนะเป็นตัวดูดกลืนแสงนะครับเพื่อสร้างอาหารด้วยอะไรครับใช้ใบนะครับในการสังเคราะห์ด้วยแสงถ้าเกิดเราสังเกตนะครับในใบของพืชนะครับจะมีรงควัตถุนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าพืชจะมีรงควัตถุนะครับสีเขียวที่เราเรียกว่าคลอโรฟิลล์อยู่ภายในใบไม้ นะครับรงควัตถุสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับจริงๆแล้วใบไม้บางชนิดมันก็จะมีรงควัตถุที่ไม่เหมือนกันเนาะสีเหลืองก็จะอีกอย่างนึงสีม่วงก็จะอีกอย่างนึงแต่ที่เราเจอหลักๆเลยนะครับนะก็คือคลอโรฟิลล์ตัวคลอโรฟิลล์นี้จะช่วยดูดกลืนแสงนะครับนะมาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้พืชสามารถสร้างอาหารเองได้นะครับข้อหลักๆนี้ที่เราจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตถ้าเกิดมีครบ3ข้อนี้ที่เป็นเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มนะครับของกลุ่มพืชครบปุ๊บนะครับเราจะเรียกกลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้ว่ากลุ่มพืชนะซึ่งเราก็พบเจอได้และอยู่แล้วนะครับในรอบตัวเราแล้วก็รอบบ้านของเรานะครับส่วนกลุ่มที่2นะครับนั่นก็คือกลุ่มสัตว์นะครับนะกลุ่มสัตว์ก็จะมีด้วยกันหลักๆเลยนะครับที่เป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะครับจำแนกกลุ่มสัตว์นะครับว่าถ้าเจ้ามีทั้งหมดเหล่านี้แล้วนะครับเจ้าจะต้องอยู่ในกลุ่มของสัตว์นะครับสิ่งทีนี้มีเกณฑ์อะไรบ้างที่จะบ่งบอกได้นะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มสัตว์เนี่ยนั่นก็คือข้อแรกกลุ่มสัตว์จะต้องสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้นะครับดูจากตัวอย่างคลิปฟุบ โหเป็นไงครับฟุบฟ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 ับระหว่าง สุนัขกับแมวนะครับนะที่กำลังนะครับไล่ล่ากันอยู่นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะที่เราเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตเรียกว่าสัตว์นะครับก็คือมันสามารถเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้นะครับเรียกว่าเป็นค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยถ้าเกิดดูตามคลิปนะ และอย่างที่2นะครับนะที่เราจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตให้อยู่ในกลุ่มสัตว์ก็คือมันไม่สามารถสร้างอาหารได้นะครับก็คือมันจะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะครับของกลุ่มสัตว์นะครับกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับนั่นก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะครับนะซึ่งเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่หลายๆคนนะครับอาจจะแบบว่าไม่ค่อยคุ้นหูนะครับในชื่อของกลุ่มสักเท่าไหร่นะครับแต่ โดยตัวสิ่งมีชีวิตเนี่ยครูคิดว่า เราน่าจะเคยเจอกันบ่อยเรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวอย่างกลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้เช่นนี่ครับเห็ดก็จะมีมากมายหลายชนิดนะครับนะหรือแม้กระทั่งนะครับเชื้อราในขนมปังนะครับนะซึ่งเป็นราที่บางทีเราทานขนมปังไม่หมดนะครับหรือว่าซื้อมาแล้วลืมกินเนาะ